Good afternoon, student. Today we come to study social study. สวัสดีตอนบ่ายนะคะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนวิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรมกันนะคะ
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคุณชามเกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้ ถึงวันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
จากเจ้าชายสุขล้นฟ้าทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง ทิ้งอบายแห่งไหลหลงบำเพ็ญทุกรากิริยา เข็นกายจนหิวโหยร่วงโรยสุดโทรมเวทนา แล้วจึงได้รู้ว่าไม่ใช่หนทางสว่างเลย พระองค์ทรงค้นพบการเวียนจบของจักรวาลหนทางที่จะว่ายผ่านวัฏสงสารอันปลดปลง
สายพิณที่ดีดนั้นถ้าปล่อยให้มันเริ่มหย่อนลง ละเลยและลืมหลงจะคงสำเนียงเป็นพิณไหม และสายพิณที่ตั้งขึงถ้าบิดให้ตึงจนมากไป ถึงคราวดีดเล่นสายคงขาดพึ่งไปในไม่นาน พระองค์ทรงค้นพบการเวียนจบของจักรวาลหนทางที่จะว่ายผ่านวัฏสงสารอันปลดปลง หนทางแห่งพุทธาคือหลีกลดละในโลภหลง และมิใช่อย่างฝุ่นผงที่ปล่อยล่องลอยไปวันวันหนทางแห่งพุทธาคือทางสายกลางอันเบิกบาน ให้อยู่กับคืนวันคือปัจจุบันอย่างตื่นรู้
ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานั้นนะคะ เรามาทบทวนของครั้งที่ผ่านมากันนะคะ เราเรียนเรื่องศาสนาน่ารู้ใช่ไหมคะ และในประเทศไทยนะคะ ศาสนาใหญ่ๆนะคะ ที่มีคนนับถือมากนะคะ ก็มี 4 ศาสนาด้วยกันนะคะ 1. ศาสนาพุทธ 2. ศาสนาคริสต์ 3. ศาสนาฮินดู และ 4. ศาสนาอิสลามนั่นเองค่ะ แต่เอ๊ะสำหรับวันนี้ครูเก๋มีอะไรมาฝากนักเรียนนะ ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะนักเรียนเรามาเขียนคำยากพร้อมกันก่อนค่ะ คำยากนะคะมีทั้งหมด 5 คำนะคะ ค่ะ คำที่ 1 นะคะ กิจกรรมค่ะ คำที่ 2 ก่อสร้าง คำที่ 3 กำเนิด คำที่ 4 เคารพ และสุดท้ายคำที่ 5 นะคะ บูชา เขียนเสร็จหรือยังคะเด็กๆ เสร็จแล้วเรามาเช็คคำตอบพร้อมกันเลยนะคะ คำยากตามที่ครูเก๋ได้บอกทั้งหมด 5 คำค่ะ เรามาเริ่มเช็คพร้อมกันเลยค่ะ คำที่ 1 กิจกรรม คำที่ 2 ก่อสร้าง คำที่ 3 กำเนิด คำที่ 4 เคารพ และสุดท้ายคำที่ 5 บูชา เขียนถูกกันไหมคะเด็กๆ เก่งมากเลย
ค่ะ วันนี้เราก็ยังคงอยู่ในเรื่องของศาสนาน่ารู้นั่นเองค่ะนักเรียน ค่ะนักเรียนคะ และวันนี้นะคะก่อนที่เราจะไปเรียนเนื้อหาข้างในกันนะคะ เรามารู้จุดประสงค์ของวันนี้กันนะคะ ข้อที่ 1 ก็คือนักเรียนอธิบายความสำคัญของพระพุทธศาสนา หรือศาสนาที่ตนนับถือในฐานะที่เป็นรากฐานสำคัญของวัฒนธรรมไทย ข้อที่ 2 นะคะ บอกความหมาย ความสำคัญของศาสนาบุคคล ศาสนสถาน ศาสนวัตถุได้ถูกต้อง เราไปดูกันเลยค่ะนักเรียน
ค่ะสำหรับคำศัพท์ในบทเรียนวันนี้นะคะ Religions ศาสนา Buddhism ศาสนาพุทธ Most Thai people practice Buddhism คนไทยส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ
ค่ะนักเรียนคะสำหรับบทเรียนในวันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องศาสนบุคคล ศาสนวัตถุ และศาสนสถานของศาสนาต่างๆ ค่ะนักเรียน แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะครูเก๋ขอทบทวนบทเรียนเมื่อครั้งสัปดาห์ที่1นะคะ เราเรียนเกี่ยวกับศาสนาสำคัญอย่างไร ศาสนาในสัปดาห์แรกนะคะ ศาสนาสำคัญเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตของคนไทย พุทธประวัติ พระไตรปิฎก แต่ถ้านักเรียนคนไหนจำไม่ได้ ไม่เป็นไรค่ะ ให้นักเรียนนะคะ กลับไปดูคลิปที่ครูเก๋เก็บไว้ในโน้ตในกลุ่มไลน์ของเราค่ะ นะคะ และก็สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ที่เกี่ยวกับศาสนาบุคคล ศาสนาวัตถุ และศาสนสถานของศาสนาต่างๆ มีดังนี้ค่ะ ในประเทศไทยนะคะ มีศาสนาเยอะแยะมากมาย แต่มีศาสนาที่คนที่นับถือเยอะที่สุดมี4ศาสนาค่ะ หนึ่งเลยคือพระพุทธศาสนาหรือศาสนาพุทธ 2. ศาสนาคริสต์ 3. ศาสนาอิสลาม 4. ศาสนาฮินดู ค่ะนักเรียน ศาสนาบุคคลหมายถึงบุคคลผู้ทำหน้าที่สืบทอดศาสนาเช่น ของศาสนาพุทธเราจะเรียกว่าพระสงฆ์ ศาสนาคริสต์ บาทหลวง ศาสนาอิสลาม อิหม่าม ศาสนาฮินดู คือพราหมณ์นั่นเองค่ะ ถัดมานะคะ ศาสนาวัตถุหมายถึงสิ่งของที่เกี่ยวข้องกับศาสนา เป็นสิ่งที่เคารพบูชา เช่น ถ้าเป็นศาสนาพุทธก็คือพระพุทธรูปค่ะนักเรียน ตามบ้านนักเรียนที่นับถือศาสนาพุทธจะมีพระพุทธรูปตั้งไว้ตามบ้าน และถ้าเยอะและมากที่สุดก็จะเป็นตามวัดโบสถ์วิหารค่ะ ต่อมาศาสนาคริสต์นะคะ ศาสนาวัตถุของเขาก็คือไม้กางเขนค่ะนักเรียน ไม้กางเขน นักเรียนจำภายในห้องเรียนของเราได้ไหมคะ จะมีไม้กางเขนทุกห้องเลยค่ะ ศาสนาอิสลาม ศาสนานี้ไม่มีศาสนาวัตถุนะคะ และสุดท้าย ศาสนาฮินดู ศาสนาวัตถุของเขาก็คือเทวรูปนั่นเองค่ะ รูปที่ครูเก๋นำมานะคะ จะเป็นรูปของพระพรหมค่ะ ถัดมานะคะ ศาสนสถาน หมายถึงสถานที่หรือสิ่งก่อสร้างที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรม หรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับศาสนา เช่น ถ้าเป็นของศาสนาพุทธ เราจะเรียกว่าวัด โบสถ์ หรือวิหารนั่นเองค่ะ ศาสนาคริสต์เรียกว่าคริสตจักร ศาสนาอิสลาม คือ มัสยิด และสุดท้ายศาสนาฮินดูคือเทวสถานนะคะ ในเขตของกรุงเทพเราค่ะนักเรียนจะมีทั้งวัดโบสถ์คริสตจักร มัสยิด แล้วก็เทวสถานนะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ สรุปบทเรียนของเราวันนี้นะคะ ที่นักเรียนได้เรียนเกี่ยวกับศาสนาบุคคล ศาสนสถาน ศาสนาวัตถุนะคะ เป็นสิ่งที่นักเรียนควรรู้ไว้นะคะ ศาสนาเป็นรากฐานสำคัญของวัฒนธรรมไทย มีหลักธรรมแบบอย่างการทำดีตลอดจนพิธีกรรมต่างๆ ให้เรานำไปปฏิบัติเพื่อดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข ศาสนาทุกศาสนาสอนให้ทุกคนเป็นคนดี
ค่ะ และสำหรับแบบฝึกหัดในวันนี้นะคะครูเก๋มีมาฝากด้วยกันทั้งหมด 3 ข้อค่ะ นี่คือข้อที่ 1 นะคะ ให้นักเรียนลอกโจทย์แล้วก็ใส่คำตอบเลยนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ เมื่อทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะ ส่งที่ไลน์ส่วนตัวครูเก๋นะคะ See you next time. Bye bye.